โอเคครับคลิปนี้บางก็ได้สรุปเกี่ยวกับการก่อขอบยางไม่ว่าจะแจ็ค หรือ Converse ที่มันแตกๆแล้วให้มันติดแน่น โดยสูตรของบางและก็บวกด้วย หัวเชื้อของ ร้านเจ๊ VUT นะที่เจริญรัตน์ VUT ก็คือได้หัวเชื้อของเจ๊มาผสมผสานกันเข้าแล้วก็บางก็ adapt ต่อจากเจ๊อีกทีหนึ่ง เพราะเจ๊ก็ใจดีแล้วก็น่ารักก็ ใครดูคลิปบางก็แวะไปซื้อที่อุดหนุนร้านเจ๊ได้เลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวบางจะสอนวิธีการผสมผสานอีกทีหนึ่งว่าผสมอะไรกันอะไรบางจริงอะตามของเจ๊ก็โอเคแล้วแต่ว่า บางต้องเน้นความการใช้งานและการทนทานและก็ต้องผ่านความร้อนโดยการที่บางใช้เตาแก๊สปิกนิกเราเนี่ย เผารองเท้าเนี่ย ว่ามันจะ มีการละลายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าตกลงโอเคใช้ได้ ก็สรุปลองผิดลองถูกมาหลายรอบก็โอเค และเรื่องกันน้ำก็ โอเคของเจ๊เขาเรื่องกันน้ำโอเคอยู่แล้วทีนี้เราเน้นความทนทานการใช้งานเพราะลูกค้าบางเอาไปใช้แล้วบางทีอายุการใช้งานคือลูกค้าทำรองเท้าวิ่งไป แล้วบางทีมันยังแห้งไม่ทันมันก็มีการหลุดออกมาได้นี่คือประสบการณ์ของบางก็เลยมาคิดว่าอ๋อมันต้องใช้ระยะเวลาในการ จับตัวของมันเท่าไหร่ นะถ้าชื้นๆก็ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ถ้ามันหนามากแล้วมันยังแห้งไม่ถึงข้างในนะ เนี่ยก็ทักบังมาได้เลยนะตัวนี้บัง จะสอนให้แจกให้แล้วก็บังจัดการให้นะ การแก้ปัญหาขอบ ที่ มันแตกๆและก่อตัวเทคนิคการก่อจับตัวของมันให้ได้เพราะเวลามันแตกเราต้องก่อตัวจับตัวมันแน่ๆแล้วเราจะลงยังไงอีกทีตอนนี้มันก่อตัวแล้วทีนี้เหลือที่ว่าเราจะเก็บอะไรอีกนิดนึงแล้วก็ลงด้วยอีกตัวหนึ่งแล้วมันจะแน่นหนึบเห็นไหม โดยที่ไม่ต้องกลัวขอบจะแตกอะเนี่ยอย่างขอบแตก ตัวข้างนี้ขอบแตกมากเลยแตกแบบแตกนิ้วโผล่เนี่ย แตกนิ้วโผล่เลยตัวนี้บางก็จัดการแล้วก็หนึบ หนึบมากๆหนึบหนึบแบบไม่มีหลุดแน่นอน นะ ยางกับยางนี่มันก่อตัวกันยากนะพูดถึงอะ แล้วนี่เราไปใช้ ยิ่งมันแตกเยอะๆเนี้ยแตกประมาณสัก2 เซนอย่างเงี้ยซึ่งยากมาก ยากมากที่มันจะก่อตัวมันต้องใช้เวลาเพื่อบางลองผิดลองถูกไปหลายคู่แล้วนะก็โอเคนะ แบ่งปันกันไปแล้วก็สั่งกับบันได้กับบังได้แล้วก็ สารก่อพวกนี้ก็ต้องร้าน VUT เจริญรัตน์ของเจ๊เราเจ๊เป็นคนคิดค้น เจ๊เป็นคนคิดค้นขึ้นมานะสูตรของเจ๊แล้วบางก็มาต่อยอดจากเจ๊อีกทีก็คือมาต่อยอดในการผสมผสานเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงให้เป็นสูตร ที่ว่ามันแข็งแรงและคงทนเข้าไปอีก เพราะว่าเราเน้นการใช้งานอย่างเช่นเดินป่า เช่นพวกวิ่งลุยๆ ลงน้ำฤดูฝนเนี่ย ซึ่งมันต้องมีเทคนิคในการทำตรงนั้นก็คืออาศัย หัวเชื้อของเจ๊แล้วมาบวกกับการผสมผสานอัตราส่วน แล้วก็ระยะเวลาและบวกด้วยความร้อนเท่าไหร่ โอเคนะครับ